สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกับสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ได้มีโอกาสเข้ามาทำธุระอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะก็เลยมา แวะวัดเนาะค่ะ เป็นตำนานเนาะค่ะเพิ่นว่า ของพระอาจารย์มั่นเนาะค่ะ เพิ่นเคยอยู่นี่มาก่อนเนาะค่ะ วัดสุทธาวาสเนาะค่ะจังหวัดสกลนครนะคะ ไปเข้าไปเบิ่งทางในกันเนาะค่ะว่าเป็นแนวใดเนาะค่ะ เลยค่ะ เนาะค่ะ สวยงาม อยู่ในตัวจังหวัดสกลนครเลยนะคะนี่ หลวงปู่มั่นเนาะค่ะ นะคะ ค่ะ <chuckles> นี่แหละค่ะ กว้างขวางอีหลีค่ะ กว้างสถานที่กว้างใหญ่ กว้างใหญ่เนาะค่ะ เข้ามาก็ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นแล้วก็กว้างใหญ่ ไปแล้วค่ะ เฮาสิเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นเนาะค่ะ ยิ่งใหญ่อีหลีเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ พอเข้ามาแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นชีวประวัติของท่านเนาะ เยอะแยะมากมายเนาะค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะค่ะ ท่านอาจารย์มั่นเนาะค่ะ นี่ เขียนไว้นะคะ มากมาย นี่แหละค่ะ ชีวประวัติเพิ่นเนาะค่ะ เฮามาเฮากะมาอ่านเนาะค่ะ สิ่งต่างๆ ของเพิ่นเนาะค่ะ นี่ ตั้งแต่เพิ่นเนาะ เพิ่นไปไสมาหยัง ภารกิจเพิ่นนะคะ บริชารอีหยังเยอะแยะค่ะ ต้องมาอ่านมาเบิ่งเนาะค่ะ สิ่งต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างของเพิ่นเลยเด้อค่ะนี่ จะใส่ไว้เลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ จนวันที่เพิ่นมรณภาพเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ถ้าท่านใดผ่านมาก็แวะเข้ามาสักการะได้นะคะ ที่จังหวัดสกลนครเนาะค่ะ ค่ะ จะไปดูอีกเนาะ กุฏิเพิ่นดั้งเดิมนะคะ กุฏิเนี่ย กุฏิหลวงตามหาบัวเนาะค่ะ แต่ก่อนที่เพิ่นมาเนาะค่ะ นะคะ ค่ะ นี่ละค่ะ เฮาสิไปเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ดั้งเดิมที่เพิ่นเคยอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ กุฏิดั้งเดิมเนาะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ มากมายนะคะ สวยงาม จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆ นำแด่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ต่างประเทศนำนะคะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆ มาโดยตลอดเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้แล้วเนาะค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆ เรื่องเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีชัยนะคะ ทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ